เอ้า เป็นคนบ้านเดียวกับข่อยตั่วนี่ เจ้าเป็นคนบ้านใด เจ้าเป็นคนบ้านใด บ้านใดล่ะ ข่อยก็คนลาวคือกัน เออ อุดมไซ ข่อยอยู่สะหวันนะเขต เออ เออ เมียอยู่บ้านเดียวกัน <laughs> แต่ว่ามาเฮ็ดเวียกอยู่นี้ โอ้ย เห็นคนบ้านเดียวกันพี่น้องเอ้ย เพิ่นมาเฮ็ดเวียกอยู่พี้ เจ้ามาเฮ็ดโดนแล้วบ่
เดือนนี้ได้ปีหนึ่ง
โอ้ ปีหนึ่งเลย โอ้ บ่ได้แวะ แวะไปเล่น แล้วก็ปั๊มน้ำมันใหญ่หรูหราคัก โอ้ นี่คือปั๊มน้ำมันที่ใหญ่แฮงนี่เนาะพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามมื้อแลงครับผม พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งครับผม มาเลาะเบิ่งยามอากาศยามมื้อแลง แล้วมาซื้อน้ำมันไปตัดหญ้ามื้ออื่นครับ มื้อนี้สาวนุ้ยก็มาหาซื้อสิ่งซื้อของครับพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันครับ มากะบ่มีเงินครับผม เดี๋ยวสิพากันไปหากดเงินซะก่อน ยังบ่ทันกดเงินมาเลยเนาะครับเนาะ เดี๋ยวมาหากดเงินซะก่อนครับพี่น้อง นี่เนาะครับเนาะ ก็มีตู้กสิกร อยู่ข้างๆเซเว่นครับผม อันนี้ก็เป็นร้านไก่ เพิ่นขายไก่ห้าดาวเพิ่นว่า ผมก็บ่ทันได้เคยกินจักเทื่อดอกครับพี่น้อง โอ้ มีรถทัวร์รถหยังเนาะ รถส่งของหลายครับ อ่า ปั๊มอันนี้เป็นปั๊มที่ใหญ่แฮงครับพี่น้อง เป็นปั๊ม อ่า เขตวังน้ำเขียว ก่อนจะขึ้นวังน้ำเขียวมันก็เต็มไปด้วย อ่า ผู้คนเนาะพี่น้องเนาะ แวะมาพักผ่อน พักรถเนาะ ห้องน้ำใหญ่หรูหรา เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่ง พาพี่น้องไปเบิ่งห้องน้ำซะก่อน อ่า ห้องน้ำพี่น้องเอ้ย ผู้คักอีหลีห้องน้ำ ห้องน้ำหรูหราหลาย นี่พี่น้อง ห้องน้ำหรูหราหลาย สิพาเบิ่งห้องน้ำ ห้องน้ำเซเว่น ปอ ตอ ทอ อันนี้เป็นห้องน้ำผู้หญิง ห้องน้ำผู้ชายอยู่ทางใดน้อ น่าจะอยู่ทางพุ้น นี่คือปั๊มน้ำมัน ปอ ตอ ทอ ที่ใหญ่แฮงอะพี่น้อง อันนี้ยามมื้อแลงเนาะ บรรยากาศยามมื้อแลงครับผม พาสาวนุ้ยมาเลาะเบิ่ง อ่า อยู่แต่ในร้าน โอ้ย เลาะไปเบิ่งทางพุ้นแหน่ อเมซอน โอ้ ร้านอเมซอนมาใหญ่แท้ บ่เคยเห็นนะ บ้านเฮามีอยู่บ่วะ น่าสิบ่มี รถทัวร์ โอ้ย พี่น้อง รถทัวร์คันบักใหญ่ โอ้โห คือใหญ่คักแท้ สองชั้น สามชั้นพุ้นบ่นี่ คนก็หลายเด้อพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้ยังยังบ่ได้หลายแบบแต่ก่อน ตอนเทศกาลเนาะ หลายคัก แม่นบ่หำน้อยอะ ชื่อจั่งใดครับ ชื่อจั่งใดก็ครับ ชื่อหยังก็ครับ ชื่อมิก โอ้ ชื่อหล่อมากเลย ดีเนาะครับเนาะ บรรยากาศยามมื้อแลงครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะพาสาวนุ้ยไปหากดเงินซะก่อน อันนี้เป็นร้านปังงิเชียงเพิ่นว่า เป็นร้านน่าสิเป็นร้านของขายอ่าพวกของฝากเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมากดเงินซะก่อนพี่น้อง อันเป็นตู้กสิกร เดี๋ยวเราก็สิมากดเงินกดคำเนาะพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวเราไปพ้อกันอยู่เซเว่น กดเงินมาแล้วครับพี่น้อง งบห้าร้อยมาเซเว่นมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ พาสาวนุ้ยมาหันหน้ามาดีๆเป็นหยังแหละ ห้วย เจ้าก็ได้ เอาดีๆถ่ายปกให้พี่น้องเบิ่ง นี่ไก่ทอด เจ้าก็ยับไปยังกระโดดกระเดียดแท้ งบห้าร้อยเนาะพี่น้องเนาะไปไปเบิ่งกันที่เซเว่นอู้ยรถทัวร์รถหยังพานักท่องเที่ยวมาเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นปั๊มปตทที่ใหญ่แฮง คนหรูหราหรูหลายร้านขายสิ่งของผลไม้ของฝากเออแก้ง่วงแก้หยังผลไม้หมากไม้นานาชนิดหลายอย่าง ไปเบิ่งนำกันครับ บรรยากาศยามมื้อแลงที่เซเว่นวังน้ำเขียว โอ้ มีรถพ่วงรถหยังหลายพี่น้องครับ เพิ่นมาเซเว่น มาจอดหน้าเซเว่นเซเว่นก็ใหญ่หลายพี่น้องเอ้ยผู้รถ โอ้ มาจอดอ่าพักรถเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นมีที่ทางแบบโอ้หรูหราจอดรถจอดเรือสบายพี่น้องครับ เดี๋ยวเข้าไปในเซเว่นพี่น้องครับห่วยเปิดแล้วแม่พี่น้อง ครับ ไปเลยพาสาวนุ้ยมาเซเว่นมื้อนี้พี่น้องครับ อืมหันหน้ามาจักหน่อย โอ้ยิ้มขี้นี่ยิ้มไหมหันหน้ามาเต็มๆเอ้ยไปเลยหาเลาะเบิ่งซื้อหยัง เครื่องใช้ของสอยอืมใหญ่หลายเนาะครับพี่น้อง โอ้นี่คือเป็นโซนของอ่าหยังเขาเอิ้นเครื่องใช้ของสอยเนาะพี่น้องเนาะ โอ้เดี๋ยวมานั่งเล่นพี่น้องเดี๋ยวมานั่งเล่นโอ้นี่คือโซนนั่งเล่นพี่น้อง โอ้ยคักขนาดหรูหรานานาสนิทโอ้หรูหราหลายพี่น้องเอ้ยผมสินั่งพูดคุยกับพี่น้องสักก่อนให้สนุยแล้วหาเลือกของก่อนเนาะ สวัสดีครับ ผมอยู่เซเว่นครับตอนนี้เนาะนั่งท่าสาวนุ้ยซื้อของอยู่เซเว่นนี่ก็มีฮอดบ่อนนั่งพี่น้องจะแม่นหรูหราคักเนาะโอ้ของสิ่งของขายหลายคักโอ้มีแต่แนวคักๆครับโอ้ยลืมกุญแจรถบ่เนาะนี่ครับเซเว่นเนาะมีสิ่งซื้อของหลายอย่างเจ็บคอจักหน่อยเด้อพี่น้องเว้าหลายครับ ผมเลยเจ็บคอเดี๋ยวสิพาย่างเบิ่งอ่าของในเซเว่นมีหลายส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะคักหลายครับเซเว่นก็ได้มีแต่แนวคักๆเดี๋ยวย่างไปเบิ่งครับผม โอ้ยพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็ดึกเติบแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ยขยะทั่วไปเพิ่นว่ามีช่องให้ถิ่มขยะให้ในเซเว่นอีกนี่พี่น้องขยะรีไซเคิลนี่โคตรดีพี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกพี่น้องเอ้ยย่างไปเบิ่งนำกันเซเว่นหยังมันใหญ่อลังการแท้น้อพุโอ้ใหญ่หลายพี่น้องใหญ่หลายใหญ่หลายใหญ่หลายครับผมอันนี้เป็นมุมเครื่องดื่มครับพี่น้องครับมุมเครื่องดื่มมีหลายนานาชนิดหลายอย่างครับผมวันนี้ผมมาแวะเบิ่งครับก็บ่ได้ซื้อนะของเพิ่นเนาะครับบ่มีเงินกดเงินมาห้าร้อยจักสิได้หยังแหน่ให้สาวนุ้ยซื้ออย่างเดียวเลยผมบ่ได้ซื้อหยังดอกนี่ก็เป็นเครื่องดื่มคนหิวหลับหิวนอนก็ซื้อดื่มเนาะพี่น้องเนาะของกินเล่นครับกับแกล้มกับหยังเนาะบ่ฮู้ว่าสาวนุ้ยได้หยังแล้วเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งนำกันครับผมสาวนุ้ยได้หยังเนาะครับเนาะโอ้ยได้อิหยังเนาะได้แป้งอันเดียวนี่บ่อุ้ยอุ้ยเกิบเกิบพี่น้องเซเว่นมีเกิบขายนำเด้อพี่น้องเอ้ยไม่เรียกเกิบเนาะคนไทยเขาเรียกรองเท้าลิปโพซื้อไปทำไมอ่ะลิปโพซื้อโอ้ลิปโพกินไม่ค่อยเป็นหรอกมาพี่มุมพี่มุมพี่นี่ครับพี่น้องมุมเครื่องดื่มครับผมมุมเครื่องดื่มมีน้ำมีในเตรียมพร้อมมีนกมีนมครับครบเครื่องอันนี้ถ้าผู้ใดหิวนอนมีตู้กดกาแฟอ่าชาเย็นลาเต้ชามะนาวแก้ง่วงครับผมครับผมคอลลาเจนอิหยังคอลลาเจนตีบ่
ไม่ใช่ มันบ่ใช่
เอาไปตีจักบาทโอเคพี่น้องอันนี้คือครบเครื่องแล้วเซเว่นคือใหญ่แห้งเนาะครับเนาะอุ้ยเฮ็ดหยังของเพิ่นเนาะซะหน่อยมีหลักฐานได้นี่เราทำลายสิ่งของของเซเว่น <laughs> เอ้ยโอ้เซเว่นเก่าตัวหนังสือปีน <laughs> เอาอันเดียวมันบ่ จักบาทตอนนี้ โอเคไปกลับ
กลับไปใส่
กลับไปบ้าน อันนี้ก็ดึกเติบแล้วครับพี่น้อง ผมก็ว่าสิมาซื้อแต่น้ำมันไปตัดหญ้าพรุ่งนี้ครับ แต่ก็คือสิได้หลายอย่างแฮงไป โอ้ยเด็กน้อย เด็กน้อยเด็กหนูนะครับเนาะ ซื้อสิ่งซื้อของ กินมาม่าเพิ่นว่า โห แบบเท่ไม่ใส่รองเท้าเลย <laughs> โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะไปหาเติมน้ำมันซะก่อนนะครับผมพี่น้อง ไปกันเลยสิคิดเงินเนาะพี่น้องสาวหนุ่ย อู้สาวเซเว่นงามหลายพี่น้องครับผม บรรยากาศในเซเว่นพี่น้อง คนเต็ม อยู่ไสน้อ
อันนี้จะเป็นแบบ ถ้าจะแบบทานก็ มีเป็นเม็ดกับเป็นน้ำ
สาวเซเว่นงามหลายพี่น้องครับผมมาหามาเบิ่งยามมื้อแลงครับพี่น้อง โอเคพี่น้องเดี๋ยวพาไปซื้อน้ำมันมาตอนนี้ สาวหนุ่ยกระจายเงินแล้วผมบ่มีพอบาทนะโอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวไปซื้อน้ำมันครับไปเติมน้ำมันสักหน่อย ร้อยหนึ่ง เดี๋ยวไปเติมน้ำมันเลย อันนี้เซเว่นครับพี่น้องบรรยากาศยามมื้อแลง รถก็สิหลายๆแน่ คนเที่ยวไปเที่ยวมาพี่น้องก็มาจอดเติมน้ำมันน้ำมันจอดพักรถเนาะ เซเว่นใหญ่หลายครับ โอเคครับพี่น้องครับกลับเลยครับพี่น้องครับ ครับผม เติมน้ำมันจักหน่อยพี่น้องเอ้ยปั๊มจะเป็นใหญ่หลาย ปั๊มปตทพี่น้องเอ้ยกว้างขวางหลาย กว้างขวางหลายกำลังเติมน้ำมันพี่น้องครับ เดี๋ยว ร้อยหนึ่งเต็มป่ะครับ
ยังไม่เต็ม
เออโอเคเอาร้อยหนึ่งก็ได้ครับ
เอาเอามาดูฝามันหาคือหวนเลย
ก็ดูว่า
เอาเก้าหนึ่งครับ ร้อยหนึ่ง แซ่บ เอ้าเราเป็นคนบ้านเดียวกับข่อยซะนี่ จะเป็นคนบ้านใด จะเป็นคนบ้านใด
คนลาว
บ้านใดล่ะข่อยกับคนลาวคือกัน เออ
รู้รู้ใส่
อุดมไชย ข่อยอยู่สะหวันนะเขต
เราเมียอยู่
เออ
ใหญ่นี่ใช่
เออเมียอยู่บ้านเดียวกัน
เมียกับเราคือกัน
<laughs> แต่ว่ามาเฮ็ดเวียกอยู่นี้
เลยมันได้ผัวอยู่นี่
โอ้ย เห็นคนบ้านเดียวกันพี่น้องเอ้ยเพิ่นมาเฮ็ดเวียกอยู่พี่ จะมาเฮ็ดดนแล้วบ่
เดือนนี้ได้ปีหนึ่งแล้ว
โอ้ปีหนึงเลยโอ้บ่ได้แวะไปแวะไปเล่นน้ำข่อยติน่ะ โอ้สวนป่านี่ใกล้ๆนี่ ยามมื้อแลงเอ้ยเจ้าสิว่างง่ายนะเนาะ <laughs> เดี๋ยวพี่น้องครับเห็นคนบ้านเดียวกัน แขวงอุดมไซ เพิ่นก็มาไกลคือกัน เฮาก็มาไกลคือกัน ต่างคนต่างไกลเนาะพี่น้องเนาะสู้ชีวิตครับ บ้านเดียวกันเมืองเดียวกันครับมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน โอเคเด้อพี่น้องครับวันนี้คลิปก็สิจบเพียงเท่านี้เนาะสาวน้อยเนาะ โอเคครับผม